มีเกี๊ยวซ่าแช่แข็งติดบ้านไว้นะคะ ก็คือสบายมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทอดให้ดูนะคะว่าทอดแบบมือโปรอ่ะมือโปรประจำบ้านนี่ทำยังไงนะคะ ทั้งแบบที่เป็นทอดน้ำปกตินะคะ แล้วก็จะเป็นมีแบบแป้งกรอบ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้เราไปเห็นเราไปกินมาที่ญี่ปุ่นนะคะ โอซาก้านะเขามีบาเก็ตนะ แล้วก็ยัดไส้ด้วยเกี๊ยวซ่า แล้วก็ใส่ซอสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำกันบ้างนะคะ มากินระลึกถึงความหลังกันนะคะ กระทะนะคะดีมากเลยกระทะอันนี้มันเป็นของ Tefal นะคะ แล้วก็จะเคลือบสารเรียบร้อยเลย แล้วก็ตัวกระทะเนี่ยใช้ได้กับทั้งไฟที่เป็น induction หรือว่าใช้กับเตาแก๊สก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็พอเราเอาตั้งไฟให้ร้อนปุ๊บตรงกลางอ่ะข้างในก็จะเป็นสีแดงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรอยทึบเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ตัว กระทะเขาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเราใส่น้ำมันนิดเดียวพอให้โค้ดโค้ดนิดหน่อยเองอะฮะ นี่นะคะพอนี้มันเป็นแป้งเอ่อเกี๊ยวซ่าแช่แข็งของเรานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมันละลายก่อนนะคะ สามารถพอใส่น้ำมันเนี่ยเราก็เรียงวางเรียงสวยๆได้เลยนะคะ ก็เอาด้านที่เป็นก้นลงไปเลยนะคะ วางสวยงามแล้วเราก็จะเทน้ำเข้าไปนะคะ น้ำเนี่ยก็คือแค่น้ำเปล่าธรรมดาเองนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเท ให้ประมาณครึ่งหนึ่งความสูงอ่ะครึ่งหนึ่งของตัวเกี๊ยวซ่าของเรานะคะ นี่นะคะ พอเราเทน้ำลงไปแล้วปุ๊บก็ปิดฝา มันจะเป็นการทั้ง ทอดทั้งนึ่งไปด้วยในตัวเลยค่ะ ก็คือคราวนี้ก็คือปล่อยไปเลยจนน้ำแห้งนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะพอมันใกล้ ใกล้จะได้แล้วเนี่ยน้ำมันจะแบบอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใกล้จะแห้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าสีแป้งก็จะเปลี่ยน ตอนนี้ก็คือตัวเกี๊ยวซ่าก็จะสุกหมดแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาได้เพื่อที่ว่าให้ไอน้ำอ่ะมันออกมาระเหยออกมาให้หมดนะคะแล้วก็ นี่นะเราก็เขย่าเขย่านิดนึงเขาจะได้แบบไม่ติด ชัวร์ๆนะ นี่แล้วเวลาล่อนๆออกมันจะได้ง่ายๆนะคะ น้ำแห้งแล้วก็ไม่ติดนะคะ แล้วสีข้างล่างสวยแล้วนะคะ เกี๊ยวซ่าเขาเป็นอะไรที่เวลาเขาเสิร์ฟกันจริงๆอ่ะอ่าเราก็ปิดไฟได้แล้วนะคะ แล้วก็เวลาเสิร์ฟกันจริงๆอ่ะเขาจะโชว์ด้านที่เป็นสีเหลืองขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็สามารถนี่ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วเสร็จแล้วเราก็โรยต้นหอม จืดสักหน่อยนะคะ ซอสนะคะเขาให้มาด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบที่สองของเรานะคะเราจะทำเป็น ตัวมีแป้งกรอบๆนะคะวิธีทำก็คล้ายๆวิธีแรกเลยนะคะเราก็เทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ เนี่ยน้ำมันไม่ต้องใช้เยอะค่ะเพราะว่ากระทะมันดีอยู่แล้วระหว่างที่รอกระทะร้อนนะคะเราก็จะเตรียมน้ำอ่ะน้ำอ่ะประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะต่อแป้งประมาณอย่างเงี้ยค่ะสองช้อนชานะคะอันนี้จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาเลยค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราก็แค่เปลี่ยนว่าแทนที่เราจะใช้น้ำธรรมดานะคะเราก็ใช้น้ำเนี่ยผสมแป้ง นี่ลงไป กะไว้ก็ประมาณเดิมอะค่ะก็คือประมาณครึ่งตัว ครึ่งของตัว ความสูงอะประมาณครึ่งหนึ่ง ของตัวเกี๊ยว นี่นะคะแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ก็รอแห้ง พอน้ำใกล้จะเหือดนะคะแล้วก็เปิดฝานะคะแล้วก็รอให้เขาให้ไอน้ำอ่ะมันออกมานะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยกระทะมันก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะเรารอจนแป้งเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันเหลืองกรอบก่อนนะคะเราค่อยล่อนตัวนี้ออกมานะคะตอนนี้ก็ปล่อยเขาให้แห้งไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะพอเราดูแล้วว่าแป้งข้างล่างมันแห้งนะคะแล้วมันแบบว่าดูเหลืองกรอบสวยงามเพราะยังไงอ่ะด้านบนอ่ะมันสุกอยู่แล้วเรารอแค่ข้างล่างมันแห้งนะก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคว่ำนะคะความท้าทายมันอยู่ตอนคว่ำเนี่ยแหละค่ะ มันน่ากลัวมากเลยนี่นะคะเราก็ล่อนๆมั่นใจดูแล้วนะคะว่ามันโอเค แล้วก็เราก็ตัดสินใจนะคะแม่บ้านใจกล้าค่ะแม่บ้านใจกล้าเอ่อขอคิดดูก่อนว่าท่าไหนดีเดี๋ยวนะทำไงดีวาง แม่บ้านใจกล้านะคะดูซิทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยังใจกล้าไม่พอ <laughs> มันต้องสวยสินะคะหนึ่งสองสาม แต่งแต่งแต่ง ว้ายได้อยู่นะเนี่ย เก่งจังภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะดู โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนมานะคะใครไม่อยากได้แป้งหนาเนี่ยลดจำนวนแป้งลงนิดนึงก็ได้หมายถึงว่า ใส่ใส่แป้งต่อน้ำหนึ่งร้อยเนี่ยใส่แป้งสักประมาณ ห้าหก กรัมก็ได้ค่ะก็ออกมาก็สวยงามดีอยู่นะคะ เกี๊ยวซ่านะคะนอกจากทอดทานเป็นอาหารเล่นแล้วนะคะอาหารทานเล่นแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นแซนด์วิชไส้ของแซนด์วิชได้นะคะอันนี้เมนูนี้นะคะเห็นจากที่ญี่ปุ่นมานะคะเขาจะทำแบบนี้เขาจะเอาตัวบาเก็ตมานะคะแล้วก็เอามาหั่นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ขอเอาไอ้ตัวเนี้ยไปอุ่นอุ่นนิดนึงมันจะได้มีแบบว่าความร้อน พอเราอุ่นบาเก็ตแล้วนะคะพออุ่นๆแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะเราก็จะนี่เครื่องปรุงเราเราใช้นี่เลยเกี๊ยวซ่าที่เราทอดเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีซอสนี่นะคะที่ขาดไม่ได้มันจะเป็นทงคัตสึซอสนะคะแล้วก็จะมีมัสตาร์ดหน่อยนึง
มีชีสนะคะที่ว่ามันเป็นอยู่ติดนะเราใช้ชีสมอสซาเรลล่าเป็นกาวนะเราจะใส่มันอยู่ข้างในเนี่ย นี่เข้าไปเลยเกี๊ยวซ่าใส่เยอะๆเลยเอาของเยอะๆนี่ใส่ไปอย่างนี้เลย ไม่ใช่แบบว่านะอร่อย
นี่มาแล้วนะคะ นี่ออกมาแล้ว ใครชอบผักก็สามารถใส่ผักได้นะคะอยากให้มีสีสันสวยงามเติมผักเล็กน้อยได้นี่นะคะให้มันมีแบบ ให้มันมีสีเขียวเล็กน้อยนี่นะคะเสร็จแล้วเห็นไหมมีเกี๊ยวซ่าไว้ที่บ้านนี่นะคะติดตู้เย็นไว้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ